พลังคิด สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนกลางวันเนี่ยมีแสงสว่างมากมายเลยนะครับ แต่ตอนกลางคืนมืดจนต้องเปิดไฟให้สว่าง ทำไมโลกเราถึงได้เกิดกลางวันกับกลางคืนนะ สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับต้นคิด กลางวันกลางคืนนี่เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติ ซึ่งเกิดจากการที่โลกหมุนรอบตัวเอง และการที่โลกโคจรรอบดวงอาทิตย์นะครับ เมื่อโลกหมุนรอบตัวเองครบ 24 ชั่วโมงหรือว่า 1 วันนี่นะครับ ด้านที่เคยเป็นกลางวันเนี่ยก็จะหมุนกลับไปตรงกันข้ามทำให้เกิดเป็นกลางคืน ส่วนด้านที่เคยเป็นกลางคืนเนี่ยก็จะหมุนเข้าหาดวงอาทิตย์ทำให้เกิดเป็นกลางวัน ปรากฏการณ์นี้ก็จะเกิดหมุนวนสลับกันไปทุกๆวันทำให้เกิดเป็นกลางวันและก็กลางคืนครับ
เพื่อนๆครับ การเกิดกลางวันและกลางคืนมีอิทธิพลต่อการใช้ชีวิตของคนเราอย่างไร เพื่อนๆลองไปหาคำตอบกันดูนะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี